นี่ วันนี้เรามากับ นี่ วันนี้เรามากับ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกอมเพชร
ลูกอมเผ็ดเป็นเยลลี่เหมือนกันก็เขียนว่าเยลลี่ jelly bean เนี่ย เป็นลูกอมเผ็ด ลูกอมเหม็นยังกินไม่ทันหมดเลย อยากลองเผ็ด อยากเอาก็จัดให้
หนูไม่น่าร้องอันเหม็นก่อนเลย
เจ้าแมวเฝ้าขนม ขาว ขาว อยากกินขนมเหรออะอยากกินขนมเหรอตลอดอืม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 มาเรามาแกะกันเลย โอ้ โอ้เขามีแบ่ง แบ่งเป็นถุงๆแบบนี้ เออดี จะได้ไม่เลอะกระปุกจะได้เอาไว้แบบใช้ใส่ของได้
นี่ต้องผูกก่อน
เราก็แกะทีละห่อได้แล้วเราก็เอามาปั่นบนนี้เอาปั่นไงอ๋อหมุนแบบนี้ โอเค
จะมีสองเสียง มีเสียงนี้ เสียงนี้
มันต่างกันตรงไหนวะปิ๊ง
เสียงแสบหูไง
ต่างนะ
มันต่างมันต่างไหม
เสียงสนิม เสียงสนิม
เสียงสนิม
เราอันไหนเอาใหม่ดิ เขาบอกมาเหรอ
เฮ้อ
ปิ่นคิดเอง
หนูเคยลอง
อ่าอ่าเทเท แกะออกมาใส่เม็ดหนึ่งไอ้ยถุงหนึ่งอ่า ใส่ลงไปเลย ทั้งหมดเลย
โหเผ็ดมากเลยกลิ่นมาแล้วอ่ะ
อ๋อ เราใส่ไปไม่ได้สิ เพราะเราก็ต้องหมุนใช่ไหมเราเราต้องหมุนว่าเราได้สีไหน มันก็จะกระจายออกหมด
อือฮึ
เก็บ เพราะฉะนั้นเก็บใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เราจะแกะแค่นี้พอเอาวางไว้บนนี้ มีคนแอบมอง แอบมองอะไร มีคนเฝ้าตลอดเวลา ได้มากี่ถุงในกล่องสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมีสิบสองแพ็คอ่ะใครจะหมุนเป็นคนแรก ไหนปิ่นลองหมุนดิ เอาใหม่ดิ มีคนอยากเล่นด้วย อ่ะใครจะหมุนก่อนใครจะหมุนก่อน
เขาจะเสียสละ เสียสละ
หนู
เสียสละ
อ่ะ เอาวางที่พื้นดิ เอ้ยวางที่โต๊ะดิ
เย้ ได้รสเนาะเผ็ดน้อยสุด
สีเขียว สีเขียวเผ็ดน้อยสุดเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่อันนี้สีส้มส้ม
ใช่
เอาเอาเอา
ไม่ใช่อันนี้
นี้
ไหนอะดูใหม่
ระดับนี้มันเป็นแบบนี้
ของปิ่นอะเม็ดสีส้ม เม็ดสีส้มเผ็ดต่ำสุด ต่อมาเม็ดสีเขียว เม็ดสีเขียวแล้วก็เม็ดสีเลือดหมูอ้าวแล้วมันเป็นแบบเลือดหมูแล้วมันก็ส้มอีกอะแล้วมันจะส้มไหนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ
เอออันอันนี้ส้ม
นี่ไงมันมีมันมีมันมีอักษรอันนี้อยู่เนี่ย
อันนี้ส้มผสมดำ
ตรงเนี้ยมันก็ตามอยู่
ก็ก็เนี่ยหนูดูของจริงดีไหนอะนะของจริงมันมีแค่สามสีเอง
สีส้มกับสีส้มผสมดำ
อ๋อ มันส้ม อ๋อ ส้มผสมดำจะเผ็ดน้อย
ใช่ก็คืออันนี้แล้วหนูผสมได้อันนี้
อ๋องั้นก็ปิ่นเป็นอันนี้ ปิ่นก็คืออันเผ็ดน้อย อ่ะ ส้มผสมดำเผ็ดน้อย เผ็ดปะ
มีความเผ็ดนิดๆ
เผ็ดส้มตำพริกส้มตำหนึ่งเม็ด ได้ไหม
เผ็ดอยู่นะ
เผ็ดกว่าส้มตำหนึ่งเม็ดเหรอ
อันนี้น่าจะเผ็ดสุด
อ่ะต่อไปเฮีย ไม่ไหวเหรอ เผ็ดเผ็ดไม่ไหวเหรอ อะไรวะเผ็ดต่ำสุดนั้นอะของเฮีย เฮียวางโต๊ะวางโต๊ะวางโต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลขเคลื่อน ว้าวหมดแรงแล้วด้วย
โอ้ไม่นะ
ก็เผ็ดต่ำอันไหนอะเลือดหมู อ๋อ ยังไม่สุดเหรอ แสดงว่าอาปินลองหยิบเลือดหมูสองอันนี้ออกมาดิว่าเลือดหมู เลือดหมูอันไหนใส ของปินต้องเป็นเลือดหมูดำใช่ไหม อันไหนเลือดหมูดำ อันขวาปะ
น่าจะสองอันว่าอันนี้มันเป็นอะไรใส
ขวาอันขวา น่าจะเป็นอันขวา ตั้งสติ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ฮึบ เผ็ดนะแต่เฮียกินเผ็ดได้
อืม รสนี้
อร่อย เผ็ดแบบยำไหมยำเมื่อเย็นเนี่ย
เผ็ดมากมากๆ
เผ็ดกว่าแล้ว
เหมือนพริกหลายๆเม็ดอะเหมือนพริกเก้าสิบเม็ดอะ
อร่อยปะ อร่อยปะ
อร่อยนะ
น้ำตาไหลปะ
อร่อยแต่เผ็ด
ปิ่นคายปะน่ะ <laughs> กินให้หมด ซื้อมาแพง
คือแล้วคือแล้ว
กินแล้วกินแล้วอาตามแม่
ก็เผ็ดมากเลย
อ่า แม่หมุนมั่ง
น้ำตาเกือบไหล
ถ้าแม่จับอย่างนี้มันจะมีผลอะไรไหมไม่มีหรอก อันไหนอ่ะ
ได้เหมือนหนู
นี่อ้าเผ็ดน้อยสุดจ้า
แม่หนูต้องดวงสวย
เผ็ดน้อยสุดมันต้องเป็นสี อ๋อ สีเขียวมีแบบเดียว นี่เลยจ้าสีเขียว
อืมไม่ใช่สีเขียวสีส้ม
อืม
อ่าสีส้มเราเอาเกือบไปแล้ว
ถ้าสีเขียวก็
ส้มใสใช่ไหม
ลอง
อ๋อ ส้มคุณเอ้ยนี่มันเลือดหมู อ๋อ ส้ม ส้มมีอันเดียว โอเคซีนี่ส้มนี้แค่ส้มมีอันเดียววะ กินแล้วนะ
แม่ลองวัดกับหนูดูก่อนว่าเผ็ดไหม
อันอันคืออันนี้คือ อันนี้คือนี้
อันนี้คือส้มเผ็ดอีก
งั้นแม่ก็ต้องแกะ
ส้มเผ็ดกับสุดๆอะไป
แกะมาอีกห่อหนึ่ง
น่าต้องกินคนละสองเม็ดอะแล้วมันเหลือกิน
เอ่อ ต้องเป็นส้มไหน ส้มขุ่นเหรอ
อืม
มันก็
ไม่มีอ่ะ
เออ มันเหมือน
แม่ต้องดู แม่ต้องดู ต้องดู
ทำไมมันไม่ทำเป็นคนละสีไปเลยวะเนาะ มันจะได้ไม่ต้องมาวุ่น นี่ไง นี่ไง นี่ไงมีส้มขุ่นเนี่ยอยู่ในเนี้ย
นี่ไงนี่ อันนี้อันนี้
เออแกะใส่เลย แกะใส่เลย นี่ส้มมันจะแตกต่างกันหน่อย นี่คือส้มขุ่นคือเผ็ดน้อย นี่ส้มใสคือเผ็ดเยอะ นี่แม่ได้เผ็ดน้อยจ้า นี่ส้มขุ่น
เผ็ด
อะไรอ่ะ
กินลูกอมแก้เผ็ด
อ๋อ ลูกอมบวย <laughs> อันนี้ของแม่ มันมีกลิ่นเหม็นเขียวของพริก แต่ก็กินได้นะ
อืมกินได้
แล้วก็เผ็ดปลายลิ้น เผ็ดละมันเผ็ดปลายลิ้น แต่ชิลมากสำหรับแม่
งั้นแม่ต้องลอง
แม่ขอเผ็ดมากไปเลยดีกว่า เผ็ดมากอันไหน สีเลือดหมูจัดมา จัดมา เผ็ดมากเลย เอาเผ็ดที่สุด
เอาเผ็ดของเขาอะเอาเผ็ดของเขาอะ
มันคล้ายกันสองสี
อันนี้คือเผ็ดที่สุดเหรอ
ไม่มันคล้ายกันสองสีไม่รู้ว่าสีไหน
ว่าอันนี้เผ็ดที่สุด เผ็ดที่สุด เผ็ดที่สุด
อ่ะสองเม็ดเลยนะ
อือฮึ
ชิวอ่ะ
ฮะอันเนี้ยยกให้แม่ละ
โอ้แต่ว่าแม่ก็แม่สะทกสะท้านเลยอะ
ขึ้นจมูกแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เผ็ดเผ็ดเผ็ดเหมือนกินส้มตำเผ็ดเผ็ด
เผ็ดมากๆเลย
อืมแต่อร่อยแซ่บแซ่บเฮียเอาอีกไหม
อืม
เอาเลย หยิบเลยอยากได้สีไหน เอาสีไหน เลือกเลย โอ้เผ็ดแล้วกำมาเลยกำมาเลย <sighs> ปากแดง <laughs> กินเยลลี่แต่ปากแดง เอาเร็ว เอาเลยเฮียได้สีอะไรมา โชว์หน่อย สีเขียว กลางๆเหรอ ลุยเลย แม่ต่อยเม็ดอะสีส้ม เผ็ด อันนี้น่าจะเผ็ด เผ็ดลองลองอันสุดท้าย เกือบเผ็ดที่สุด เฮียกินแล้วเหรอ
สีเขียวมีเหม็นเขียวอ่ะ
อืมเอาเหมือนเขียวนั่นนะอืมสีส้มอร่อยปิมอืม
อืมอร่อยกินถุงเลย โอ้ my god
เผ็ดในคอ อืม แกเลี่ยนไม่หวาน
อืมเหม็นเขียวอ่ะ
อืม
ลูกอมไม่ได้
เนี่ยแต่แต่มันก็อร่อยกว่าเผ็ดลูกอมเหม็นเนาะ
อือหือ
มันมันเผ็ดแบบกินได้อะ
ห้องหนูเผ็ดแบบกินไม่ได้แบบไม่เคยกินเผ็ด
สำหรับ
ไม่ชอบกินเผ็ดด้วย
สำหรับคนที่กินเผ็ดก็กินได้ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ปากแดงแล้วเนี่ย
ฮะอืมแดงจริงๆ
มันต้องใช้สติอ่ะ
เผ็ดจริง เผ็ดจริง แสบซีดแสบซีด
เดี๋ยวจะใกล้ถึงแล้วไม่ไม่ให้มันรักฝูงจะเลือกตามหนูให้ดู
ไม่มีใครกินกับเราแล้วอะ
คอยคอยคอย
มีคนขี้บ่น อร่อย มีคนเผ็ดไม่ไหว ยังไม่หายเผ็ดเหรอ?